เฮ้ย อย่าข้ามคันเบ็ดสิวะ
ครับสวัสดีครับผมน้าแป่ง Loh Fishing Channel ครับ ช่อง Loh Fishing ตอนนี้มี คอนเทนต์ใหม่นะครับ เรื่องความเชื่อนะครับ วันนี้ก็เป็นความเชื่อ ep หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง การ เดินข้ามคันเบ็ดนะครับ นานาเชื่อกันหรือเปล่านานาถือกันไหมนะฮะก็ส่วนตัวผมก่อนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยคือผมผมไม่ถือนะฮะ ผมเดินข้ามได้เลยฮะผมไม่ถือฮะ แต่ไม่ใช่เรื่องจะเอามาทำล้อเล่นจะเอาจะเอามาทำเล่นนะครับเพราะว่า ผมห่วงอย่างเดียวฮะคือเดี๋ยวจะเหยียบไกด์แตกไกด์พังแล้วก็จะไม่ได้ตกปลาครับบางทีเราเอาไปชุดเดียวนะก็จริงๆถ้าบังเอิญเดินข้ามผมถือไหมผมไม่ถือนะฮะแต่จากที่ผมได้สอบถามน้าๆพี่ๆเพื่อนๆท่านอื่น โดยมากจะบอกว่าถือครับ แล้วก็เท่าที่เคยถามดูว่าทำไมถึงไม่อยากให้ข้ามคันเบ็ดอะไรเงี้ย ก็ตามภาษาคนไทยฮะก็เชื่อว่า เดี๋ยวมันจะเสื่อมนะฮะมันมีความเข้มความขลังความฉมัง ความหมานนะฮะอยู่ในนี้นะฮะก็กลัวว่าจะเสื่อมนะฮะหรืออีกอย่างที่สองก็คือบางท่านที่ที่บอกเอ่อบอกไว้ว่า มันเป็นอุปกรณ์หากินอุปกรณ์ทำมาหากิน เขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแหอวนข่ายก็ตามแต่นะครับเขาก็ ช่วย สร้างรายได้ให้กับเราช่วยทำมาหากินว่างั้นเถอะก็เขาก็ไม่นิยมนะฮะไม่นิยม ไม่ไม่ไม่นิยมให้ข้ามนะฮะ ก็เท่าที่ถามมาก็ได้คำตอบมาประมาณนี้นะฮะส่วนนานะท่านใดที่มีความเชื่อเรื่องอื่นๆสามารถเอามาลงใต้คลิปได้เลยนะฮะสามารถลงใต้คลิปได้เลยเพราะว่าผมจะได้เอามานำเสนอมาแชร์เป็นประสบการณ์กับนานะพี่ๆเพื่อนๆ กันต่อไปอีกนะครับแล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอยติดตามชมกันครับกับ อี พี สอง ต่อไปนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โดนเลยฮะ อยู่ไหม ปลาอะไรวะ มีตัวนะฮะมีตัว กินตอนเหยื่อตกไม่รู้ปลาอะไรฮะโอ้ย เฮ้ยกระสูบ ที่บ่อนี้มีกระสูบด้วย กระสูบน้อย เย้ไม่ใช่เอาแล้วครับกระสูบขีด มาไงไม่รู้นะ ดูฮะ เฮ้ยฟุกอะ เฮ้ยมีกระสูบด้วยนี่นะฮะ เดี๋ยวนะนะดูเดี๋ยวผมปรับกล้องก่อนแป๊บ นี่ กินตอนเหยื่อโรยฮะโอ้โหตีเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่รู้ว่ามีปลานะ เย้เราได้หมายตีกระสูบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวหาต่อฮะ ว่าแล้วตอนแรกตี texas ลงไปมันตอดปึ๊ก ก็ ขับมอไซค์วนรอบแล้วฮะ มีอาการอย่างนี้ฮะคือ ฉวยปึ๊กแต่ไม่ติดก็เลยคิดว่าเอ๊ะปลาอะไรนึกว่าปลานิลฮะก็เลยให้มันขูดขูดหน้าดินหน่อย นี่อ่ะไม่ใหญ่นะ ประมาณขีด